มันยังเท่าไหร่วะอืม
เอ้าหนึ่งสอง
โอ้โห แก่นล้วนๆเลยทีนี้
หน้านี้เลย
ต้องต้องมาถ่ายอย่างนี้
โอ้โห
อ้ายทำงานยังไม่เสร็จ นี่
โอ้โห
อันนี้จบ
ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากเลยครับ
หน้านี้
ชุดนี้
แดงแป๊ด
อืม
แดงแป๊ด
อืม
กับผีแทบ ไม่ต้องเลย
อืม
ได้
เก้าสิบ
หน้าเก้าสิบ
นี่น่าจะเมตร
อืม
อืม
อ่าเก้าสิบเลยนะครับ หน้าเก้าสิบบวกเลย
นี่เมตร
โอ้พอเอาพูดง่ายๆหน้าเมตรบวกลบเลย
อืม
อืมอื
กลางก็เมตรอยู่แล้ว
ม
กลางก็ได้เมตร
เมตร
ท็อปโต๊ะไม้ประดู่หน้าเมตรครับ ยาวครับ
สวยงาม
ผู้กอง
ยาวสองเมตรยี่
โอ้สองเมตรยี่กำลังพอดีเลยเนี่ยหลายคนหลายท่านสอบถามเข้ามาเอาจัดให้แล้วนะครับ ผมหนาครับ
อ่าสองนิ้วสองนิ้ว
มาตรฐานครับเอาหนาสองนิ้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเอารีบนะครับ ผมมีสองแผ่น
ไม้สองแผ่น
ไม้ไม้ชุดนี้มีสองแผ่นครับ สวยมากนะครับ ไม้แผ่นเดียวด้วย ไม้ร้อยเลยนะครับ ผมอ่าสนใจยังไงก็ทักสอบถามเขาได้ครับไม่มีตำหนิเลย
ไม่มีตำหนิเลยนะ หน้าไม่มีเลยสี
โอ้ย